ครับเนี่ย พ่อค้ากำลังดังช่วงครับใน TikTok ผัดไทย ทิดปุ้ยครับ มาเห็นโรงทานครับ ขายขาย ขายบ่หวาดบ่ไหวครับเนี่ย อ่า ขายบ่ขายบ่หวาดบ่ไหวครับ ย้ายร้านมาแต่ แต่จันทน์พุ่นเองครับ เนี่ย นี่เชฟใหญ่เพิ่น เชฟเชฟ ไอทิด ยินดี อนุโมทนาบุญ
หอยเหลือจักโล
ดูครับแถวแถวยาวเหยียดเลยครับ หอยทอดผัดไทย ดูครับ
กินเรา ก็ท่านได้กินพี่น้องเจ้า
โอ้พัดเห็นแล้วไง
พี่น้องเจ้า
เออ ทิดปุ้ยครับ
ตัวนี้ว่างก็นี่
ว่างว่างว่างครับ
เอาไปให้แน่ทิศ